ยี่สิบ เด็กดื้อ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมจบลงแล้ว กามนิตชายอาคันตุกะคงนั่งนิ่งอยู่นาน ดวงจิตเกิดปั่นป่วนรวนเร ด้วยความสนเท่สงสัยหนักใจหลายพันใน ถอนหายใจยาวถามว่า ท่านได้อธิบายถึงความที่ภิกษุในเมื่อยังมีชีวิตอยู่ว่า ควรจะตัดความทุกข์เสียได้มากพออยู่แล้ว ก็แหละ เมื่อร่างกายผู้นั้นจมลงในห้วงแห่งความตาย กลับคืนไปสู่สภาพซึ่งเป็นธาตุเดิม นับแต่นั้นไป เทวดาและมนุษย์หรือตลอดจนธรรมดาก็ไม่เห็นเขาอีก แต่ท่านยังไม่ได้กล่าวให้แจ้งว่าผู้นั้นตายแล้ว เป็นอย่างไรต่อไป และเรื่องสวรรค์อันเป็นสถานบรมสุขที่ผู้ได้ขึ้นไปอยู่ จะไม่รู้จักตาย ข้าพเจ้ายังไม่ได้ฟังสักหน่อย ก็พระพุทธเจ้าไม่ตรัสเรื่องนี้บ้างดอกหรือ เป็นดังนั้น เป็นดังนั้นภราดา พระศาสดามิได้รับรองเรื่องนี้เลย เช่นนั้นก็หมายความว่า พระพุทธเจ้าไม่ทรงทราบเรื่องอันสำคัญที่สุดแห่งบรรดาเรื่องทั้งหมด เป็นอันไม่ดีไปกว่าข้าพเจ้า ท่านเห็นเช่นนั้นหรือ ดูก่อนอาคันตุกะ จงฟังหน่อย ณ ป่าไม้ประดู่ลาย กามนิต ถ้าพระศาสดาได้ตรัสดังนั้นในป่าประดู่ลายใกล้กรุงโกสัมพี เรื่องก็ซ้ำร้ายหนักเพราะถ้าเช่นนั้น ก็หมายความว่าที่พระองค์ทรงนิ่งเสีย ไม่แย้มพรายเรื่องสวรรค์ คงเพื่อจะไม่ให้สาวกเกิดความท้อถอยว้าเหวใจ ในการพยายามหาความหลุดพ้นเพื่อความสูญนั่นเอง ข้าพเจ้าคิดเห็นว่า ที่ไม่ทรงอธิบายคงเป็นด้วยลัทธิความประสงค์ ดังที่ท่านแสดงมาชัดแจ้งอยู่แล้ว ก็เมื่ออินทรีย์ทั้งหกเป็นของไม่เที่ยง ไม่มีอาตมันตัวตน ควรละวางเสีย เพราะล้วนเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ดังนี้จะมีชิ้นอะไรเหลืออยู่อีกเล่า ที่จะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวกันต่อไป ข้าแต่ท่านอริยะ ตามหลักลัทธิที่ท่านแสดงให้ฟังนี้ ข้าพเจ้าจะต้องเข้าใจว่า ภิกษุผู้พ้นแล้วจากบาปมลทินทั้งสิ้น ย่อมตกเป็นเหยื่อแห่งความสูญ ในเมื่อร่างกายสลายแล้ว คือตายแล้วก็สูญไปเท่านั้น ไม่มีความเกิดความเป็นอีก ดูก่อนอาคันตุกะ ท่านได้บอกเราแล้วมิใช่หรือ ว่าภายในหนึ่งเดือน ท่านจะไปเข้าเฝ้าแทบบาทมูลพระพุทธเจ้าณเชตวันจังหวัดสาวัตถี ข้าพเจ้าหวังไว้เช่นนั้นท่านผู้เจริญ เหตุไฉนท่านจึงถาม กระนั้น เมื่อท่านได้เฝ้าแทบบาทมูลพระศาสดา ท่านจะคิดว่าอย่างไร เมื่อได้เห็นพระรูปกาย และเพียงอาจถูกต้องพระกายเท่านั้นหรือ ที่รู้ว่าพระองค์คือพระพุทธเจ้า หามิได้ท่านผู้เจริญ หรือบางที เมื่อพระศาสดาตรัสกับท่าน ตัวท่านรู้สึกด้วยใจ และความที่ตัวท่านเห็นขึ้นในดวงจิตนั้นเข้าใจว่าเป็นพระพุทธเจ้าหรือ หามิได้ท่านผู้เจริญ ถ้าเช่นนั้น รูปและนามหรือกายและใจรวมกันคือพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าไม่เห็นเช่นนั้นเลย ท่านผู้เจริญ ถ้าเช่นนั้น ท่านคิดหรือเปล่าว่า พระพุทธเจ้ามีความเป็นอยู่นอกเหนือจากพระกาย หรือพระมนัส หรือว่านอกเหนือทั้งสองประการ สหาย ความเห็นของท่านดังนี้หรือ พระพุทธเจ้าตามที่ข้าพเจ้าเห็น ย่อมเป็นส่วนหนึ่งต่างหากจากสิ่งที่กล่าว ภาวะแห่งพระองค์ไม่พึงเห็นได้จากสิ่งเหล่านี้ เช่นนั้นถ้ากายอันมีลักษณะที่จะให้เกิดความรู้ขึ้นได้ ยังไม่เป็นเหตุให้ท่านรู้ว่าพระพุทธเจ้าแล้ว มีอำนาจอย่างอื่นอะไรอีก ที่จะทำให้ท่านเห็นแจ้งในพระองค์ ท่านผู้เจริญ อำนาจอื่นดังที่ว่า ข้าพเจ้ายอมรับว่าข้าพเจ้าไม่มี ดูก่อนสหายกามนิต ถ้าเช่นนั้น ในโลกที่เห็นอยู่นี้ ตามความจริงท่านก็ไม่สามารถเห็นพระกายอันแท้ของพระพุทธเจ้าได้แล้ว ท่านจะควรกล่าวหรือ ว่าพระพุทธเจ้า หรือภิกษุที่หลุดพ้นจากบาปมลทินทั้งปวงนั้น เมื่อตายแล้วก็สูญ คือไม่มีอะไรเป็นได้อีกต่อไป ในเมื่อท่านไม่มีอำนาจญาณทัศนะที่จะเห็นพระสาระอันแท้จริงของพระองค์ได้ กามนิตนั่งนิ่งก้มศีรษะอึดอัดใจอยู่ครู่ใหญ่ แล้วเกิดปฏิภาณขึ้นมาแวบหนึ่งตอบว่า แม้ถึงข้าพเจ้าจะไม่มีสิทธิ์เพื่อกล่าวเช่นนั้นได้ก็จริงอยู่ แต่ก็ยังเห็นความที่พระพุทธเจ้าทรงนิ่งมิได้แสดงนั้นได้ชัดว่า ถ้าพระองค์มีสิ่งที่จะแสดงให้บังเกิดความปีติ เป็นบำเหน็จได้แล้ว พระองค์คงไม่ทรงนิ่งอยู่เท่านั้น เพราะภิกษุซึ่งชนะความทุกข์ ถ้าแจ้งว่าเมื่อตายไปแล้วไม่สูญ จะต้องได้รับบรมสุขเป็นนิรันดรไซ ก็ย่อมจะเกิดปีติเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงน้ำใจ ชุ่มชื่นยิ่งขึ้น ไม่แห้งแล้ง เสียทีเดียว ตั้งหน้าทำความเพียร สหาย ท่านคิดเช่นนั้นหรือ ถ้าหากว่า พระพุทธเจ้ามิได้ชี้ความดับทุกข์ว่า เป็นสุดทางปฏิบัติ หรือมิได้สอนให้กำหนดรู้ความทุกข์เป็นปากทางปฏิบัติก่อน เอาแต่พร่ำด้วยวิธียกสมบัติสวรรค์ในชาติหน้ามาชมเพื่อล่อใจว่า เมื่อตายแล้วจะไปเกิดใหม่ ในสิบหกชั้นฟ้า ได้เสวยสริงคารสมบัติสวรรค์ในชาติหน้านั้นมีแต่ความสุขได้อย่างใจทุกประการ เพียงเท่านั้นจะมีผลเป็นอย่างไร คงมีสาวกอเนกอนันต์ มีความเชื่อถือยินดีรับรองคำสอนไว้โดยเร็ว และคงเพียรพยายามเพื่อความหลุดพ้นจากโลกมนุษย์ด้วยความเต็มใจ แต่หารู้สึกไม่ว่าความเพียรเพื่อหลุดพ้นแต่เป็นไปในอาการเช่นนี้ ย่อมเป็นการรั้งเอาตัณหา คือความร่านกระหายติดไปด้วยกันกับตนอย่างแน่นหนา ต้องวนไปวนมาในเหตุแห่งความทุกข์แล้วก็ได้รับผลคือความทุกข์ จะหลุดทุกข์ไปไม่พ้นเลย เปรียบเหมือนสุนัขเฝ้าบ้านผูกล่ามไว้กับเสา พยายามจะให้หลุดพ้นเครื่องล่ามไป แต่ก็รั้งเอาเครื่องล่ามนั้นไปด้วยรอบๆเสา ก็หาหลุดไปได้ไม่ อุปมาฉันใด ภิกษุผู้ตั้งความเพียรเพียงไรก็ตาม แต่เมื่อรั้งเอาตัณหาต้นเหตุทุกข์มาเพลินใจไว้ด้วย ก็ต้องวนเวียนรับทุกข์แล้วทุกข์เล่า ไม่ออกจากภพน้อยภพใหญ่ไปได้ มีอุปมาอย่างเดียวกัน ข้อนี้ข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นอันตรายต่อการหลุดพ้นอยู่ เพราะอาจไปรับทุกข์ แต่ก็ยังเห็นว่า ลัทธิที่มาชี้แจงเสียอย่างนี้ ย่อมเป็นอันตรายร้ายกว่า เพราะทำให้ความเพียรที่บำเพ็ญมาแต่ต้นหย่อนล้า หมดอยากลงไป เพราะถ้าตายก็สูญ ไม่ได้ไปเกิดในสถานบรมสุข ไม่ได้รับบำเหน็จที่ลงทุนเพียรพยายามเหนื่อยยากมา สหาย ถ้าเรื่องจะเป็นอย่างต่อไปนี้ ท่านจะสำคัญอย่างไร ต่างว่าไฟกำลังไหม้บ้าน บ่าววิ่งเข้าไปปลุกนายว่า ลุกขึ้นเถิดท่าน รีบหนีไปโดยเร็ว ไฟกำลังไหม้บ้าน ขณะนั้นหลังคาและไม้เคร่าถูกไฟไหม้ กำลังจะร่วงตกลงมาอยู่แล้ว ถ้านายจะตอบบ่าวว่า เจ้าออกไปดูก่อนว่า ข้างนอกบ้านฝนตกหรือเปล่า มีพายุหรือเปล่า เดือนมืดหรือเปล่า ต่อฝนไม่ตก พายุไม่มี เดือนไม่มืด ข้าจึงจะออกจากบ้านไป ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ไฉนผู้เป็นนายจะกล่าวแก่บ่าวอย่างนี้ เพราะบ่าววิ่งเข้ามาปลุกด้วยความตกใจ บอกว่าให้หนีออกจากบ้านไป เพราะไฟไหม้ถึงเคร่า และหลังคากำลังจะตกลงมาอยู่แล้ว ก็ถ้าหากว่า ผู้เป็นนายจะตอบว่า เจ้าออกไปดูก่อนว่าข้างนอกบ้านฝนตกหรือเปล่า มีพายุหรือเปล่า เดือนมืดหรือเปล่า ถ้าฝนไม่ตก พายุไม่มี เดือนไม่มืด ข้าจึงจะออกจากบ้านไป ดังนี้ ท่านคงจะเห็นว่า เรื่องที่บ่าวอันซื่อสัตย์ได้มาบอกว่ากำลังเกิดภัยร้ายแรงอยู่ในบ้านนั้น ผู้เป็นนายคงฟังไม่เข้าใจ ไม่ใช่หรือ ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าก็ย่อมจะลงความเห็นเป็นเช่นนั้น เพราะคิดไม่เห็นเลยว่า นายไหนจะเป็นบ้าพอถึงกับจะตอบอย่างนั้น ถูกแล้วอาคันตุกะ ตัวท่านในเวลานี้ก็เหมือนกับมีเพลิงลุกฮืออยู่รอบศีรษะ เพราะบ้านของท่านกำลังถูกไฟไหม้ บ้านอะไร โลกนี้ก็คือบ้านของท่านเอง ถูกไฟอะไรไหม้ ถูกไฟคือความรักใคร่ ยินดี ไฟคือโทสะ และไฟคือความหลงมาเผาอยู่ สกลโลกย่อมถูกไฟนี้เผาผลาญอยู่ สกลโลกอัดแน่นอยู่ด้วยควันไฟนี้ และสกลโลกก็สะท้านไหวจนถึงราก เพราะฤทธิ์ไฟนี้พุ่งโพลงเต็มกำลังแรง เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสอธิบายดังนี้ กามนิตมีอาการสั่นเทิ้ม คล้ายลูกแง่ที่ได้ยินเสียงบรรลือแห่งราชสีห์ในพุ่มไม้ใกล้ตัว ทรุดกายยวบศีรษะตกฟุบอก นั่งนิ่งคอตันเป็นครู่ใหญ่ ครั้นระบายลมหายใจได้บ้างแล้ว ก็กล่าวด้วยเสียงสั่นแต่กระด้างว่า ตามที่อธิบายมานี้ อย่างไรก็ยังไม่เป็นทางที่ข้าพเจ้าพอใจ พระพุทธเจ้าช่างไม่ทรงแสดงเรื่องที่ข้าพเจ้าอยากจะทราบเสียเลย ถึงแม้พระองค์สามารถจะทรงชี้แจงได้ แต่มิได้ทรงแสดงให้เป็นที่ชื่นใจก็ดี หรือทรงนิ่งเสีย เพราะทรงเห็นว่าจะไม่เป็นเหตุให้พ้นทุกข์ก็ดี หรือว่าพระองค์ไม่ทรงทราบเลยก็ดี เหล่านี้จะด้วยอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม ข้าพเจ้าก็มิได้พอใจด้วยทั้งนั้น เพราะความคิดและความพยายามของมนุษย์ ย่อมมุ่งหาความสุขความบันเทิง เมื่อไม่มีชิ้นอะไรล่อใจให้หวังเสียก่อน ก็ไม่พยายามเท่านั้น ว่ากันทำไมมี และเมื่อมีความพยายามย่อมมีความหวัง แต่นี่ พยายามไปหาความหมดหวัง เราจะไม่ต้องทำความพยายามให้ลำบากไม่ดีหรือ เพราะความสุขความบันเทิงเป็นมูลแห่งธรรมชาติ ไม่ว่าสัตว์หรือมนุษย์ และเพื่อให้สมตามนี้ ข้าพเจ้าได้ยินคำอธิบายของพราหมณ์ว่า ดังนี้ ต่างว่าชายหนุ่มคนหนึ่งเป็นผู้สามารถรักความรู้ ว่องไว แข็งแรง มีอำนาจยิ่งกว่าชายหนุ่มทั้งหลาย โลกพร้อมด้วยขุมทรัพย์ที่มีอยู่ก็ตกเป็นสมบัติของชายหนุ่มคนนี้ นี่คือความบันเทิงสุขอันควรแก่มนุษยชาติ แต่ความบันเทิงสุขของมนุษย์นี้ร้อยเท่า เป็นความบันเทิงสุขของปุพพเปตบุรุษบนสวรรค์ ความบันเทิงสุขของบุพพเปตบุรุษในสวรรค์ร้อยเท่า เป็นความบันเทิงสุขของเทวดาสามัญ ความบันเทิงสุขของเทวดาสามัญร้อยเท่า เป็นความบันเทิงสุขของพระอินทร์ ความบันเทิงสุขของพระอินทร์ร้อยเท่า เป็นความบันเทิงสุขของพระประชาบดี ความบันเทิงสุขของพระประชาบดีร้อยเท่า เป็นความบันเทิงสุขของพระพรหม นี้คือความบันเทิงสุขอันเลิศ นี้คือวิธีไปสู่ความบันเทิงสุขอันเลิศ พระพุทธเจ้า ดูก่อนอาคันตุกะ ทั้งนี้ ก็เช่นเด็กไม่เดียงสาคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ เด็กคนนี้ปวดฟันเจ็บร้าวไปหมด พอเห็นแพทย์ผู้มีความรู้เชี่ยวชาญก็วิ่งไปหา และบอกถึงความทุกข์ให้ฟังว่า ข้าพเจ้าขอความกรุณาให้ใช้ความรู้ของท่านช่วยทำให้รู้สึกเกิดปีติสุข แทนความเจ็บปวดที่มีอยู่ในขณะนี้ แพทย์ตอบว่า ความรู้ที่มีอยู่ก็คือถอนเหตุเจ็บปวดนั้นเสีย ที่จะทำให้เกิดความสุขทั้งๆไม่ถอนเหตุเจ็บปวดเสียก่อนย่อมไม่ได้ แต่เด็กนั้นไม่พอใจ คร่ำครวญว่า ได้ทนความเจ็บปวดรวดร้าวที่ฟันมานานแล้ว จึงควรได้รับรสแห่งความบันเทิงสุขแทน และก็ได้ทราบว่ามีแพทย์วิเศษที่สามารถทำให้เกิดความสุขได้ โดยไม่ต้องถอนฟันที่เจ็บออก เข้าใจว่า ท่านคือแพทย์วิเศษที่อาจทำได้ เมื่อท่านไม่สามารถจะทำได้ก็ต้องไปหาแพทย์อื่น ว่าแล้ว เด็กคนนั้นก็ไป มีแพทย์เถื่อนทำปาฏิหาริย์เล่นกลได้ มาจากแคว้นคันธาระตีกลองร้องโฆษณาว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง ความไม่มีโรคเป็นที่มุ่งของมนุษย์ ผู้ใดมีความเจ็บป่วยทนทุกขเวทนาร้ายแรงเพียงไร ก็อาจรักษาให้กลับเป็นผู้มีแต่ความสุข ความบันเทิง ทั้งสรรพางกายได้ โดยเสียค่ารักษาอันย่อมเยา เด็กเจ็บฟันวิ่งไปหาแพทย์เล่นกล และขอให้ช่วยเปลี่ยนความทุกข์ ให้เป็นความบันเทิงสุขด้วย แพทย์เล่นกลก็อวดอ้างและรับรองว่า ตนมีความรู้ความชำนาญในทางนี้ ว่าแล้วเรียกเงินค่ารักษาเสียก่อน เอานิ้วแตะที่ฟัน เสกคาถาอาคมตามพิธี เด็กนั้นรู้สึกหายเจ็บปวด วิ่งกลับบ้านโดยความแช่มชื่นรื่นเริงเป็นความสุข ต่อมาไม่ช้า ครั้นความรู้สึกเป็นความสุข ค่อยจืดจางลงไป ความเจ็บปวดก็มาแทนที่อีก ทั้งนี้เพราะอะไร ก็เพราะไม่ถอนเอาต้นเหตุแห่งความเจ็บปวดนั้นออกเสียก่อน ดูก่อนอาคันตุกะ แต่ต่างว่า ชายคนหนึ่งเจ็บปวดฟันสาหัส แต่เป็นผู้มีความคิด ได้ไปหาแพทย์ผู้มีความชำนาญ แพทย์บอกว่า จะต้องจัดการที่ตรงฟันปวดจึงจะได้ ชายคนนั้นบอกว่า ก็มีความต้องการอย่างนั้น แพทย์จึงตรวจดูที่ฟัน เห็นต้นเหตุว่าที่ปวดเป็นเพราะเหงือกอักเสบ ได้แนะนำให้เอาปลิงเกาะดูดเลือดร้ายออกมาเสียก่อน แล้วเอายาพอก ชายผู้นั้นทำตามคำแนะนำ ความเจ็บปวดก็หายขาดไม่กลับมาอีก ทั้งนี้เพราะอะไร ก็เพราะถอนเอาต้นเหตุแห่งความเจ็บปวดออกเสีย เมื่อพระศาสดาทรงชักอุทาหรณ์ขึ้นเปรียบเทียบดังนี้ กามนิตนั่งนิ่งคอตกหมดปฏิภาณไม่ทราบว่าจะโต้อย่างไร แต่ก็ยังไม่ยอมที่ตนจะเป็นเหมือนเด็กไม่เดียงสาในอุทาหรณ์ ในที่สุดสงบอารมณ์อันป่วนปั่นได้แล้ว ก็ถามเสียงกระเส่ากระเส่าว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้อความที่กล่าวมาทั้งนี้ ท่านได้ยินมาจากพระโอษฐ์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยตนเองหรือ พระพุทธเจ้าทรงยิ้มน้อยๆ ซึ่งพระอาการอย่างนี้ นานๆจักมีสักครั้งหนึ่ง ตรัสตอบว่า ดูก่อนภราดา เราบอกไม่ได้ว่า ได้ยินมาจากพระโอษฐ์พระศาสดาเอง เมื่อกามนิตได้ฟังดังนี้ ก็มีอาการโล่งใจหายหดหู่ตัว มีดวงตาแจ่มใสขึ้น เสียงก็หายกระเส่า ออกอุทานว่า นั่นน่ะสิ ข้าพเจ้าไม่แน่ใจในคำกล่าวของท่านมาก่อนแล้ว บัดนี้รู้แจ้งว่าคำอธิบายที่ท่านกล่าวหา ใช่ถ้อยคำของพระพุทธเจ้าไม่ แต่เป็นโวหารอ้อมค้อมที่ท่านนึกเฉลยเอาเองโดยความเข้าใจผิด แท้จริงธรรมพระพุทธเจ้า ย่อมอำนวยผลประโยชน์ในเบื้องต้น ในท่ามกลาง และในที่สุด ดังนี้ ใครจะอาจกล่าวลู่หลักธรรมอันนั้นได้ว่า มิได้อำนวยผลบันเทิงสุขอย่างยอดเยี่ยมให้ อย่างไรก็ดีในอีกสองสามสัปดาห์ ข้าพเจ้าก็จะได้เฝ้าพระศาสดาแทบพระบาทมูล แล้วรับเอาซึ่งพระธรรมเพื่อหลุดพ้นโดยตรงจากพระโอษฐ์เอง เหมือนดั่งทารกที่ได้ดูดสิ่งโอชะอันชุ่มชื่นจากอกมารดาเองฉะนั้น และท่านก็จะได้ไปเฝ้าด้วย แล้วรับเอาพระธรรมอันแท้จริง ตัวท่านก็จะเปลี่ยนความเข้าใจอันกวัดแกว่งนี้เสียได้ เชิญท่านดูดวงจันทร์อันแหว่งที่เลื่อนลอยไปถึงแนวชายคาหอนั่งแล้ว คงเป็นเวลาดึกมากอยู่ ควรที่เราจะพักผ่อนนอนกันเถิด พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดีแล้ว พลางทรงชักพระอุตราสงค์คลุมพระกายแนบแน่นเป็นปริมณฑล เอนองค์ลงเหนือพระสันถัตในอาการสีหไสยา พระหัตถ์ขวาหนุนพระเศียร พระบาทซ้ายซ้อนพระบาทขวา ทรงกำหนดเวลาที่จะเสด็จตื่นบรรทม ดำรงพระสติสัมปชัญญะเข้าสู่ภวังคนิทรารมณ์